ผมนายอฟิลดี้ หวันกะเหร็มนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการยืดเหยียดและการ warm up ก่อนออกกำลังกายแบบง่ายๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอาการบาดเจ็บขณะออกกำลังกายครับ ไปเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยครับ
โดยจะยืดจากส่วนบนลงล่าง ท่านี้เป็นท่ายืดบริเวณลำคอนะครับ ให้นับ หนึ่งถึงห้า ท่าที่สองเราจะยืดบริเวณแขนนะครับ ให้นำแขนมาไขว้กันนับ หนึ่งถึงห้า เช่นเดียวกันครับ ท่าถัดมาให้ประสานมือยืดขึ้นบน สี่ จังหวะ ลงล่าง สี่ จังหวะ เมื่อยืดขึ้นบน ให้เขย่งปลายเท้า ตามจังหวะ ท่านี้จะยืดบริเวณส่วนแขนและส่วนหลังครับ ท่าต่อไปจะก้าวเท้าขวาลงมาข้างหน้าและย่อตัวลงหลังตรง สลับไปมาข้างละสามครั้ง ท่าถัดมาเป็นท่าสควอต ให้เปิดขากว้างประมาณหนึ่งหัวไหล่ หลังตรง ลงเป็นจังหวะห้าครั้ง ท่านี้เราจะเตะไขว้ซ้ายขวาสลับข้างละสามครั้ง จะเป็นการยืดบริเวณขา
ท่าสุดท้ายนะครับเราจะยกเข่าเปิดออกกว้าง
ซ้ายขวาสลับข้างละสามครั้ง โดยท่านี้จะได้บริเวณต้นขาด้านในและบริเวณหัวเข่าครับ
ครับเมื่อเรา warm up กันเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถไปออกกำลังกายกันได้เลย